ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 16 ถึงข้อที่ 19 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงมากฝ่ายจิตใจแก่ท่าน โดยพระเดชพระวิญญาณของพระองค์ตามความไพบูลย์แห่งพระสิริของพระองค์ เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านทางความเชื่อ เพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้ว ท่านก็จะได้มีความสามารถหยั่งรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้าง ความยาว ความสูง ความลึก คือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้ เพื่อท่านจะได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 107 ข้อที่ 21 ถึง 22 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ให้เขาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีอยู่ต่อบุตรของมนุษย์ และให้เขาถวายเครื่องสักการบูชาโมทนาพระคุณ และเล่าราชกิจของพระองค์ด้วยร้องเพลงอย่างชื่นบาน
ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงพักสงบอยู่ในความรักอันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของเราเถิด ให้ร่างกาย ความคิด และจิตวิญญาณของเจ้าพักสงบอยู่ในเรา จงละทุกสิ่งที่เจ้ากังวลไว้ในความดูแลของเรา เพื่อที่เจ้าจะสามารถหันมาสนใจเราได้อย่างเต็มที่ จงยำเกรงเพราะความรักอันยิ่งใหญ่ของเราที่มีต่อเจ้าซึ่งกว้างกว่า ยาวกว่า สูงกว่า และลึกยิ่งกว่าสิ่งใดๆที่เจ้าเคยได้รู้จัก ลูกเอ๋ย จงรื่นเริงเถิด เพราะความรักวิเศษเช่นนี้เป็นของเจ้าตลอดกาล จงตอบสนองต่อของขวัญอันล้ำค่าชิ้นนี้ด้วยการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยการขอบพระคุณ ลูกที่รักของเรา ทุกครั้งที่เจ้าขอบคุณเรา เจ้าก็ได้ย้ำเตือนถึงความจริงที่ว่าเราคือพระเจ้าและผู้จัดเตรียม นี่คือท่าทีที่ถูกต้องของลูกของเรา จงนำใจที่ซาบซึ้งในพระคุณนี้มาเป็นเครื่องบูชาแก่เรา และคอยดูว่าเราจะอวยพรเจ้าอย่างมากมายแค่ไหน อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ